ครับขอกราบเรียนท่าน ประภาส อินทกูลนะครับท่านผออาวุโส นะครับ และท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านผู้บริหารท่านกำนัน ทุกตำบล ท่านผู้มีเกียรติที่ได้เข้าร่วมประชุมนะครับ กับผมนายนิวัฒน์ ปรมา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเวียงตาลนะครับ วันนี้ จะมีเรื่องนะครับที่จะได้แจ้งปรึกษาหรือนะครับกับทางท่าน ประธานนะครับ และกับทางท่านผู้บริหาร รวมทั้งถึงท่านหัวหน้าส่วนนะครับในเขตพื้นที่อำเภอห้างฉัตรและท่าน ท่านกำนันทุกตำบลนะครับ ก็คือว่าในตำบลผมนี่นะครับ มาเดียวก็ได้เกิดข้อกรณีพิพาท นะครับระหว่างอบต.เวียงตาลนะครับกับผู้ประกอบการซึ่งเป็น ผู้ประกอบการค้าแก๊สนะครับกับบริษัทฮงชินแก๊สจำกัดนะครับ ก็คือว่า บริษัทของเพิ่นนี่ได้ตั้งมาเมื่อปีประมาณ ห้าสี่นะครับซึ่งได้ก่อสร้างถังแก๊สแล้วเสร็จไปจำนวนสิบถังนะครับขนาดบรรจุถังละแสนกว่าลิตรนะครับรวมกันก็เป็นหนึ่งล้านกว่าลิตรนะครับ และในวันที่ ประมาณวันที่สิบเจ็ดเมษายนนะครับเนาะ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนี่ครับ ก็มีผมก็ได้รับหนังสือร้องเรียนจากพี่น้องชาวบ้านนะครับเนาะว่า เดี๋ยวเพิ่นได้มาสร้างถังแก๊สเพิ่มบ้านแห่งสาวถังนะครับ ปริมาณความจุก็ประมาณ สี่ล้านกว่าลิตรนะครับเกือบห้าล้านลิตรนะครับผมก็ได้ แจ้งไปให้ผู้ตั้งส่วนเกี่ยวข้องเพิ่นได้ไปตรวจสอบนะครับเนาะปรากฏว่าเพิ่นได้สร้างฐานจริงๆนะครับก็สร้างมาจำนวนสาวฐานนะครับเนาะผมก็ได้มีคำสั่งไประงับเพิ่น นะครับก็อาศัย ตามกฎกระทรวงนะครับพรบควบคุมอาคารนะครับเนาะซึ่งประกาศใจวันที่สิบสองกันยายนนะครับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับ แต่เขาก็ได้ไป แจ้งระงับเพิ่นนะครับ แต่ปรากฏว่า เพิ่นก็ได้ แจ้งมาทาง อบต.นะครับ ว่าเพิ่นได้ขออนุญาตถูกต้องแล้วนะครับตามกระทรวงพลังงานนะครับแต่ผมก็มองแล้วว่าเอ๊ะขอให้ทางบริษัทเนี่ยครับได้มาทำความเข้าใจกับพี่น้องชาวบ้านเขานะครับ เพราะว่าเรื่องแก๊สนี่ก็คือว่าพี่น้องตำบลเวียงตาลนี่ก็มาเรื่องเกิดความหวาดผวานะครับก็กลัวกันไปต่างๆนานานะครับเนาะแต่อยากจะให้ ทางบริษัทเพิ่นได้เข้ามา ทำความเข้าใจกับพี่น้องชาวบ้านนะครับ ก็ ในส่วนของตัวนี้นะครับผมก็อยากจะฝากให้ทางท่านผู้บริหารของเรานะครับ ว่ามีความคิดเห็นกันว่าจะได้นะครับ ในการที่เปิดจะมาสร้างเพิ่มเติมเพราะว่าในส่วนตัวผมจะมองว่ามันเป็นภาพของอำเภอนะครับไม่ใช่เฉพาะตำบลเวียงตาลนะครับก็จะจะฝากเรื่องนี้มือกับทางอำเภอ ช่วยดูแลกำนะครับ ครับ ก็คือว่าเป็นเป็น จะมาสร้างนะครับ หลังหลังพรบควบคุมอาคารนะครับแต่ว่าทุกวันนี้เป็นจะไม่ได้ขออนุญาตเลยนะครับไม่ได้ขออนุญาตท้องถิ่นเลย นะครับแล้วมาเดี๋ยวนี้ก็จะทำหนังสือมาจะฟ้องอบตเก้าสิบล้านนะครับ แล้วผมก็อยาก จะแจ้งในที่ประชุมเขานะครับ ครับ
เรื่องนี้จริงๆแล้วมันเกิดมาก่อนที่ผมจะมาอยู่นะครับ ตั้งแต่แล้วเนี่ยในแนวทางการการแก้ไขปัญหาในลักษณะอย่างนี้ซึ่งมันมันเป็นโครงการที่ส่งผลกระทบเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมันน่าจะต้องมีประชาคมไว้เหี่ยก่อนนะครับโดยโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กรณีที่มันจะจะทำกิจกรรมหรือโครงการอะไรอย่างใดๆเนี่ย มัน มันควรจะต้องมีประชาคมอ่ะประชาคมแล้วก็เจอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาอู้ถึงผลดีผลเสียแล้วก็พื้นที่จะรับได้ก็ถ้ารับได้แล้ว ตังตังตังโครงการน่าจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรนะครับ บ่แน่ใจว่าอันนี้ประชาคมเกิดขึ้นมาหรือยัง
ประชาคมเนี่ยนะครับเนาะเดี๋ยวนี้คือว่าเป็นทำสิบถังมาเมื่อนะครับเมื่อปี ห้าสี่เนี่ยเพิ่นได้ทำไปแล้วนะครับ เพิ่นได้ทำไปแล้วแต่ว่าแห่งสาวถังเนี่ยยังไม่ได้ทำเลยครับนะแต่เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะได้ ไปทำความเข้าใจครับจะไปตรวจสอบเพราะว่าปีผ่านมาเนี่ยมันเป็นจะไดนะครับเนาะเพราะว่าเรื่องนี้พี่น้องชาวบ้านเพิ่นฝากมาแบบนั้นครับผมไม่อยากให้ที่ว่าเกิดการขัดแย้งเกิดขึ้นในตำบลผมแล้วก็เดี๋ยวถ้ามวลชนเนี่ยมันออกมามันจะเป็นภาพที่ ดีนะครับเนาะผมก็อยากจะ ขอเน้นและขอฝากเรื่องไว้กับทางอำเภอด้วยนะครับ เดี๋ยวในส่วนของนั้นนี้คือว่า ไอ้กูในที่ประชุมเนี่ย นี่โอ้
มีมีก็ยังนายกว่าเนาะตอนเปิ้นขอประชาคมตอนสร้างสองนี่นายกไประงับเปิ้นตอนนี้ผมก็เลยมูเรียงเนาะ
ครับ
ตอนนี้ก็เลยก็สู้กันไปผมก็ยังมั่ว นี่ก็ฟ้องกันไปแหละผมก็มูเรียงเนาะ บางทีจะประชาคมแล้วก็ประชาคมสักครั้งเปิ้นก็จะเอาประชาคมมันหลอกอะ แล้วประชาคมเนาะ แต่ผมก็มู่ ตอนแรกมานี่ก็ประชาคมนี่กัน
ครับก็เอาอย่างนี้กันแล้วกันท่านท่านนายกท่านลองเอารายละเอียดมามาก็แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยว เอาตามตอนนี้อำเภอพอพอพอแต่ก็จ คนหมายมาโดยตรง แล้วก็จะจะจะศึกษารายละเอียด แล้วก็จะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นะครับ ตอนนี้ผมมีรายละเอียดในเบื้องต้นข้อมูลเบื้องต้นอยู่ในมือ อย่างไรเดี๋ยวก็ลองลงนอกรอบนอกรอบกันข้างหลังก็ได้ ท่านอื่นครับเชิญครับ เชิญครับท่าน
ครับขออนุญาต ท่านประธานครับของผมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเวียงแก้วก็ มีปัญหาในเรื่องของที่ดินครับที่อยู่อาศัยแล้วก็ที่ทำกิน ตะกี้ก็ตั้งหัวหน้าเขาชิด